เดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้ตัวเครื่องเซเลน่าเนี่ยครับมาดูดไรฝุ่นบนที่นอนออกมาให้ดูนะครับโดยที่เราจะมีผ้าดำตัวนี้มาดูเลยว่าฝุ่นที่ออกมาเนี่ยมันจะเยอะขนาดไหนนะครับ อันนี้คือที่ดูดไปเมื่อสักครู่นี้แป๊บเดียวนะครับ อันนี้คือคราบฉี่ของน้องแมวที่มาฉี่ทิ้งไว้นะครับอันนี้จะเป็นคราบเหลืองๆตามบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้ตัวสติมาตัวนี้เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียแล้วก็กำจัดคราบที่อยู่บนเตียงนะครับ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ความร้อนหนึ่งร้อยองศาในการกำจัดเชื้อโรคแบคทีเรียแล้วก็พวกคราบสกปรกต่างๆนะครับ ตัวเครื่องตัวนี้จะทำการฆ่าเชื้อโดยใช้แค่ความร้อนอย่างเดียวนะครับจะไม่มีสารแบคทีเรียตกค้างเลยจะไม่มีสารเคมีใดๆเลยนะครับ เชื้อโรคแล้วก็คราบอะไรแล้วนะครับเราก็จะมาใช้ตัวนี้เป็นตัวเซเลน่า เพื่อ ดูดสิ่งสกปรกที่อยู่ลึกๆให้ออกมาครับตัวนี้มันจะดูดทั้งไรฝุ่นแล้วก็ฝุ่นแล้วก็พวกสิ่งสกปรกต่างๆที่อยู่บนฟูกลึกๆลงไปประมาณห้านิ้วนะครับ ว่าที่ดูดไปเมื่อกี้อันนี้คือเศษฝุ่นที่อยู่บนเตียงที่ดูดมานะครับ อันนี้เตียงขาวๆ